มาค่ะบัดนี้เอื้อยนภามาเอ็ดสวน เบิ่งเบิ่งเอ้ยสูมอันเพื่อนบ้านพันเธอดอกไม้เอ้ยมาค่ะ เอ้ยสูมมาเบิ่งเด้อ นี่นะจ้ะเฮอมาอันอยู่นำกะคุเนี่ย จักซื้อดอกตัวเด้อค่ะเอ้ยก็บ่ได้ถามเพิ่น อันนี้ก็เริ่มน่ะออกอันจีอันน้อยๆนี่แม่นแล้วนี่ นี่ เพิ่นว่าของนำเฮือนเพิ่นมันหลาย มันหลายแล้วนี่เพิ่นก็เลยก้นก้นก้นออกเสียค่ะ อันคืออันขยายให้มันน้อยลงเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมืออย่างดีเด้อค่ะนี่ เอ้ยก็น่าออกจากอันกะคุก่อน ออกจากกะคุแล้วเอ้ยก็น่าอัน เอ้ยก็จะนั่นน่ะอันแยกมันออกค่ะ แยกเอ้ยน่ะแยกออกเป็นกลุ่มๆอันเพื่อมันได้จักสี่สี่กลุ่มเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็พันอุตส่าห์มาเฮอค่ะ ก็ขอบคุณพันหลายๆเบิ่งเอ้ยเอาวางไว้ก็เลยเนาะเบิ่งเอ้ยเอาวางไว้นี่ค่ะโอ้หนักอยู่เด้อค่ะนี่เบิ่งเอ้ยเอาวางพันอันเสื้อนำอันพุ่นน่ะหนักๆค่ะนี่เอ้ยตุ๊กตาคิดว่าเอ้ยสิซื้อจุดนี้ค่ะหนึ่งหนึ่งสองตรงนี้เนาะค่ะเนาะสองจุด บักใหญ่ค่ะ บักหลาย เห็นอยู่บ่นี่นี่เต็มเลยนี่เอ้ยเดี๋ยวเอา เพื่อเพิ่นเฮือมันได้สี่สี่อันเนาะค่ะเนาะเอ้ยสิหั่นเพิ่นออก เอ้ยกันเอ้ยหนาวเอ็ดอันนี้ก่อน ขุดอันหลุมลงจะน้อย เอาพันหลุมนี่ค่ะ มา มาเอ็ดนำกันเด้อจ้ะเด้อคำสั่นก็ได้ นี่หนึ่ง หนึ่งหลุมแล้วค่ะหนึ่งกะ โอ้อันนี้ออกหลายขนาดเดะนี่ค่ะ นี่เห็น จีเพิ่นออกนี่ อันนี้อย่างละหลุมก็พอดีหน่อยว่าเนาะไปซื้อหลายมันก็หนาพุ่นเนาะค่ะเนาะ อืมพอดีละ โอ้แน่นเอี๊ยะเลยค่ะนี่ มันขยายเร็วเด้อค่ะเพิ่นบอกอันเห็นเพื่อนบ้านเอ้ยบอกคันบ่ต้องเสิหน้าเด้อขยายเร็วเหลือเพราะว่าเห็นนี่ เอาเอ้ยก็น่ะหลงมึงทีแรกเอ้ยว่าน่ะเอาสี่อันคำสั่งมันก็มันก็แน่นกันโพดบ่ค่ะเนาะบ้าที่โทกแข็งเป๊กเลยค่ะ ต้องได้หั่นตัดเพิ่นออกเนาะ โทษนะจะบ่ได้เบิ่งกล้อง ขอโทษหลายๆ นี่ค่ะเบิ่งดูนี่ อ่ะวันนี้เอิ้นน่ะไปอันคำสั่งเอิ้นน่ะแยกหลายๆอันเป็นมุมๆไปเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเอ้ยทีแรกเอ้ยคิดว่าน่ะหั่นเป็นสี่อันซิค่ะ อันนี้มันแค่นี้มันก็แป๊บเดียวมันก็ขึ้นแป๊บเดียวนึงอ่ะวันนี้เอ้ยน่ะไปเฮ็ดงานต่อวันนี้ก็ได้เอานี่ก็ปลูกอันดอกไม้ก็ Tutaphafan เนาะจ้ะเนาะสวัสดีเด้อจ้า